รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เนสเล่ Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย สมาชิกล่องสราญจานสง่า ทริปชัยนาทเตรียมตัว พบกับ unseen สุดพิเศษ ในวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก่อนเดินทาง เชิญทุกท่านอิ่มอร่อยกับอาหารเช้าหลากหลาย ในบรรยากาศสบายๆ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่ ห้องอาหารเปรมประชากร เวลา หกโมงตรง แล้วพบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับรายการล่องสราญจานสง่าของเราในวันนี้เราอยู่ที่เมืองเซอร์แมทประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่เมืองแห่งนี้เป็นเมืองปลอดมลพิษของโลกเพราะที่นี่ไม่มีรถยนต์หรือพาหนะอื่นๆที่ใช้น้ำมันเลยครับ ซึ่งทีมงานของเรามาที่นี่เพราะเรากำลังจะไปชมยอดเขาที่ว่ากันว่าสวยมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างยอดเขาเมทเทอร์ฮอร์นซึ่งการจะขึ้นไปที่นั่นก็ต้องไปขึ้นรถไฟสายชื่อก้องโลกรถไฟสายเกอร์เนอร์กราดบาน ทำไมรถไฟสายนี้จึงมีชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้วยอดเขาเมทเทอร์ฮอร์จะสวยงามตระการตาแค่ไหนตามผมมาเลยครับ
คุณผู้ชมครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ขึ้นไปบนภูเขาที่เขาบอกว่ามีความสวยงามของวิวทิวทัศน์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นก็คือยอดเขา กรอนกาศแต่เมื่อตอนสักครู่นี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยมันมีคำว่าบานอยู่ตรงท้าย กรอนกาศบาน ผมอยากจะรู้ว่ามันทำไมต้องมีบานด้วยและบนยอดเขากรอนกาศนั้นมีเสน่ห์อย่างไรผมได้ยินข่าวว่าทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนคนก็มาไม่ส่างซาเลยมันเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าเที่ยวได้หลายฤดูค่ะ ได้ทุกฤดู
เออ
ฤดูหนาวเขาก็จะไปเล่นสกีกันนะคะฤดูร้อนเขาจะไป
อืม
trekking เดินป่ากันค่ะ
ครับ อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปพิสูจน์ดูครับคุณผู้ชม แต่เสน่ห์ของกอนกาดลองบอกสิในความรู้สึกว่าขึ้นไปแล้วมันต่างกับจุงฟลาวหรือยอดเขาอื่นๆอย่างไรเสน่ห์มันอยู่ตรงไหน
คือที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะ มีจุดชมวิวเอ่อขึ้นเขาและสวยทุกมุมเลยนะคะ แต่ว่าจุดที่เราจะไปกันวันนี้นะคะก็คือเอ่อที่กรอนกราดเนี่ยมันจะมีวิวชมวิวของแมทเทอร์ฮอร์นค่ะ
อ่า อ่า ได้ยิน ได้ยินข่าวมานานแล้วไอ้เมทัลฮอลเนี่ย
แล้วก็มี บางสถานีเนี่ยสามารถเดินไปถึงทะเลสาบได้ด้วยนะคะ
ว้าวชื่อทะเลสาบอะไร
ทะเลสาบข้างบนเขาเอ่อเอ่อไรเฟิลซีค่ะ
ว้าว แล้วที่ทราบข่าวมาเนี่ยเซอร์แมทเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่มี pollution อยู่ แล้วก็เป็นเมืองที่มีโอโซนค่อนข้างสูง
ค่ะ
แล้วก็เลยไม่ว่าจะเป็นองค์การระหว่างประเทศเนี่ยใช้เมืองเซอร์แมทเป็นเมืองต้นแบบในการดูแลสิ่งแวดล้อม
ค่ะ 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 ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนเขานะคะก็จะเป็นสไตล์
เออ
Swiss Chalet ของเขา แล้วก็เป็นไม้ Alpine เขาเรียกไม้ Alpine นะคะ
อ๋อ
ก็จะเป็นดั้งเดิมของเขาที่เขาอนุรักษ์ไว้ในรูปทรงดั้งเดิมอะค่ะ
ผมมองในมุมมองอยู่สองประเด็นครับคุณผู้ชม ประเด็นหนึ่งก็คือคนสวิสเขาพยายามจะอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับวัฒนธรรม
ค่ะ
อยู่กับภูมิประเทศของเขา
ค่ะ
เอาสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยคงเหลือไว้สงวนไว้ไม่ให้สูญสลายหายไป แล้วก็เอาเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นที่อยู่อาศัยเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้ายารักษาโรค
ค่ะ
นั่นก็คือปัจจัยสี่ เพราะฉะนั้นการที่มนุษย์อยู่คู่กับธรรมชาติไม่ทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะให้ความรักกับเรา แล้วเราก็จะรักธรรมชาติ เราอยากเห็นทุกประเทศทั่วโลกทุกพื้นที่โดยเฉพาะประเทศไทยเกิดมีชุมชนแบบนี้ขึ้นเยอะๆนะฮะครับนี่คือยอดเขาที่เรามาถึงกอนกราดนะครับ ซึ่งเป็นสูงสุดมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามพัน กว่าๆแต่สำหรับจุงฟลาวแล้วประมาณ สี่พัน กว่า แต่ยังไงก็แล้วแต่กลาเซียหิมะที่ยังไม่ละลายยังให้เห็นร่องรอยอยู่ มีความสวยสดงดงามมากๆ แต่วันนี้โชคเราไม่ค่อยดีฝนฟ้าไม่เป็นใจกระหน่ำลงมา แต่ก็ยังเห็นความสวยงามไปในอีกรูปแบบหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับ สวยจริงๆ สวยมากนะครับ เราไม่สามารถจะลงไปข้างล่างได้ เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดชมวิวที่ผู้คนชอบมาดูกันมากที่สุดเลยนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังนั้นก็เป็นเทือกเขาแอลป์นั่นแหละครับ แต่จุดนี้เราเรียกว่าเมทเทอร์ฮอลซึ่งมีความสวยงามอยู่ในตัวตนของเขานะฮะนักท่องเที่ยวนิยมมาที่นี่กันมากมาย ทุกฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวมาเล่นสกี ฤดูร้อนก็มาชมวิวที่สวยสดงดงามแล้วก็มาเดินป่าครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
ที่เป็นสัญลักษณ์ของช็อกโกแลตหรือ Paramount Picture มันอยู่ตรงส่วนไหน
เหมือนยืนอยู่ในภาพวาดเลยครับอาจารย์ครับ
น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว เอ็น เอส แอล Food Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย สมาชิกล่องสราญจานสง่าทริปชัยนาทเตรียมตัวพบกับ unseen สุดพิเศษในวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก่อนเดินทางเชิญทุกท่านอิ่มอร่อยกับอาหารเช้าหลากหลายในบรรยากาศสบายๆณโรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่ห้องอาหารเปรมประชากรเวลา หกโมงตรงแล้วพบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ แม้ว่าจะมาถึงจุดชมวิวเรียบร้อยแล้ว แต่ยอดเขาเมเจอร์ฮอลก็ดูเหมือนจะยังหวงเนื้อหวงตัวไม่ให้เราชมกันง่ายๆ เพราะอากาศปิด ฉะนั้นผมจึงจะมาแนะนำให้คุณผู้ชม รู้จักยอดเขาแห่งนี้เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อย ยอดเขาเมเจอร์ฮอลนั้นเป็นยอดเขาที่ว่ากันว่ามีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นจุดหมุดหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ที่เป็นเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป ทอดตัวยาวกินพื้นที่ไปถึง แปด ประเทศ ส่วนยอดเขาเมเจอร์ฮอลที่เรากำลังรอฟ้าเปิดชมอยู่นี้ มีความสูง สี่พั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร จากระดับน้ำทะเล และกินพื้นที่สองประเทศคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์และอิตาลี แต่ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะครับว่าถ้าพูดถึงยอดเขาเมเทอร์ฮอร์ก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ และด้วยความสำคัญนี้เอง ยอดเขาเมเทอร์ฮอร์แห่งนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการครับ
ไอตัวที่มันเป็นเทอร์โบโลนที่เป็นสัญลักษณ์ของช็อกโกแลตหรือพาราเมาท์พิกเจอร์อ่ะมันอยู่ตรงส่วนไหนของที่นี่
มันอยู่ด้านหลังนะคะ
แต่วันนี้ทำไมเราไม่เห็นล่ะ
วันนี้มีฝนค่ะ
โอ้ ยเสียดายจังเลย ผมจะเสกให้ก้อนเมฆขยาย แล้วเขาเทอร์โบโลนจะได้มองเห็นชัดเจนขึ้นนะฮะ แล้วเวลาเขามาเล่นสกีเนี่ยเขาเล่นตรงไหนฮะ
เขาจะเล่นอีกสถานีหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวค่ะ
อ๋อ เท่านั้นเอง
จุดชมวิวด้านบนที่จะเดินไปทางด้านหลังโรงแรมด้วยนะคะ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดชมวิวนะคะ
อ่า แสดงว่าบนนู้นเป็นโรงแรม
ข้างหลังค่ะ ข้างบนคือโรงแรมค่ะ
อืม ครับ เวลาคนเข้ามาเล่นสกีเขาก็จะมาพักกันแถวนี้
เอ่อ พักแถวนี้หรือพักอีกสถา อีกสองสถานีด้านล่างก็ได้นะคะ
มีสองสถานีโอ้
ค่ะ
ถ้าสมมุติฝนไม่ตก เมฆไม่มี เทอร์โบโลนก็จะชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตรงนี้อะค่ะ
สวยงาม ตรงที่เราเห็นเป็นแอ่งตรงนั้นคือมันเป็นแอ่งน้ำเป็นทะเลสาบเล็กๆหรือเปล่าฮะ ตรงนั้นน่ะ
ก็ ก็เป็นจุดทะเลสาบเล็ก ๆ แต่เดินไปไม่ได้นะคะตรงนั้น จุดที่เดินไปได้คือ Rotenboden สถานีตรงนั้นนะคะ
โรเชนโบเดนนี่เราต้องลงไปอีกหนึ่งสถานี
ใช่ค่ะ
แล้วเดินเข้าไปอีกไกลไหมฮะ
ประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ เดินไป
ตรงทะเลสาบตรงนั้นกว้างไหม
เอ่อ ก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยช่วงฤดูร้อนค่ะอาจารย์
เหรอฮะ มันสวยยังไงอ่ะ
ก็คือตรงนั้นเนี่ย ถ้าวันไหนอากาศดี ๆ
อ่า
เราจะเห็นยอดเขาสามเหลี่ยมเนี่ยตก
โอ้
กระทบกับน้ำเป็นรูปสามเหลี่ยมกลับหัวค่ะอาจารย์
เหรอ โอ้โห
และที่นี่ก็คือภาพตัวอย่างอันสวยงามของยอดเขาเมเทอร์ฮอร์ที่สะท้อนบนพื้นน้ำทะเลสาบลิตเฟิลเซอร์ ที่ออกเสียงแบบนี้เป็นแบบเยอรมันครับ อย่างที่คุณจีน่าบอกครับคุณผู้ชม ว่าถ้าเราจะไปที่นี่เราต้องไปสถานีโลเทนโบเดิน แล้วเดินต่อไปอีก ห้าร้อย เมตร ผมก็เลยได้แค่นำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันสวยงามจริงๆครับส่วนที่ตอนต้นเราคุยกันเรื่องช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งใช้สัญลักษณ์ของยอดเขาเมเทอร์ฮอลเป็นโลโก้สินค้าที่โด่งดังไปทั่วโลกครับ นั่นก็คือท็อปโลโลน นี่มีภาพของยอดเขาเมทัลฮอลอันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และมีหมีอันเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเบิร์น ที่เป็นต้นกำเนิดของช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ มารวมตัวกันได้อย่างลงตัว และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่เราจะเห็นสัญลักษณ์ของยอดเขาเมทัลฮอลและหมีของช็อกโกแลตยี่ห้อนี้อีกไม่นานล่ะครับ เพราะตอนนี้เขากำลังจะย้ายฐานการผลิตไปที่ประเทศสโลวาเกียนั่นหมายความว่าเราอาจไม่เห็นสัญลักษณ์นี่เป็นตัวแทนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกต่อไป ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดรวมทั้งตัวผม คือสัญลักษณ์โลโก้ของบริษัทภาพยนตร์ระดับโลกอย่างบริษัท Paramount Picture บริษัทนี้ผลิตภาพยนตร์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของอเมริกา ซึ่งมีสัญลักษณ์คล้ายกับยอดเขาเมทัลฮอลแห่งนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วโลโก้ของบริษัท Paramount มีแรงบันดาลใจมาจากภูเขาเบลมอนต์ ในรัฐยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ซึ่งความสับสนนี้ก็ดำเนินงานมาอย่างยาวนาน เรียกกันว่าหลักเป็นร้อยปีทีเดียว ท็อปเลอโลนเกิดในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์แปด ส่วนของบริษัท Paramount ใช้ภูเขาเข้ามาอยู่ในโลโก้ปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหก ซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันมากๆ นั่นจึงเป็นที่มาของความเข้าใจผิดของหลายๆคนนั่นเองครับ
โอ้
เอ๊
ย
คุณผู้ชมครับนี่คืออาจารย์วัลลภซึ่งเคยสัมผัสหิมะเป็นครั้งแรกในชีวิตรู้สึกยังไง
สวัสดีครับ โอ้โหอาจารย์รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจนะครับอาจารย์ก็ใฝ่ฝันมาหลายครั้งแล้วนะฮะว่าอยากจะเห็นหิมะสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้อากาศข้างบนเนี่ยโอ้โหอาจารย์เราเหมือนอยู่ในภาพวาดเลยนะครับแล้วก็หนาวมากครับอาจารย์
ถูกต้องเลย อาจารย์จินตนาการว่าไอ้ภูเขาที่มีหิมะครอบคลุมนั้นเนี่ยอาจารย์เห็นแต่ในรูป
ใช่ฮะ
ในโทรทัศน์
ใช่ฮะ
ในสื่อต่างๆแต่พออาจารย์มาสัมผัสจริงๆแล้วเฮ้ยฝันมันเป็นจริง
ใช่อาจารย์เหมือนยืนอยู่ในภาพวาดเลยครับอาจารย์ครับ
อาจารย์จะถามอาจารย์นิดนึงว่านอกจากมาเห็นหิมะแล้วเวลามาท่องเที่ยวกับรายการล่องสราญจานสง่าอาจารย์รู้สึกสัมผัสอะไรได้บ้างที่มันทำให้เรามีความสุขฮะ
เอ่อที่หลักๆเลยก็คือความอบอุ่นของเอ่อสมาชิกที่มาด้วยกันนะครับ
อ่าใช่เหมือนพี่เหมือนน้อง
ใช่เหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับแต่ละท่านก็รู้สึกมาแล้วก็
ครับ
friendly นะครับเราก็มีความสุขนะครับแล้วแต่ละท่านก็มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือกันตลอดเลยครับอาจารย์
ใช่ อาจารย์วัลลภครับเขาบอกว่าเวลามาท่องเที่ยวต่างประเทศนั้นเนี่ยหรือจะในประเทศก็แล้วแต่ปัจจัยที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุดเวลามาท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากสถานที่แล้วอาจารย์คิดว่ามีอะไรอีกครับ
ผมก็คิดว่าเราก็คงจะต้องมีน้ำใจแล้วก็มีมิตรภาพช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยเราคงต้องเคารพสถานที่แล้วก็เคารพระเบียบข้อบังคับรวมถึงกฎหมายของประเทศนั้นๆด้วย
เออจริง จริงด้วย
นะครับ
แล้วเพื่อนร่วมทริปก็ต้อง มีความสุขด้วยกันไปในตัวอาหารการกินโรงแรม
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่องค์ประกอบเยอะใช่ครับอาจารย์ครับ
ต้องเป็นองค์ประกอบหมดเลย อาจารย์เมื่อกี้เราไปสัมผัสที่เมืองไม่มีรถยนต์
ครับ
เมืองปลอดรถยนต์ชื่อชื่อว่าเมืองเซอร์แมท
ครับ
อาจารย์ไปสัมผัสแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงกับมัน
อืมมันบรรยากาศโอโซนมันโอ้โหบริสุทธิ์มากครับอาจารย์
เนาะ
มันเป็นเมืองที่ไร้มลพิษ มันเหมือนเมืองในฝันนะอาจารย์
เออ ผมว่าถ้าเผื่อโลกใบนี้พยายามทำแบบนี้ให้เยอะๆเนี่ยผมว่าโลกใบนี้มันจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเลย
ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ
นะฮะ
ถูกต้องเลยครับ
เนาะประเทศไทยน่าจะมีสักแห่งหนึ่งเนาะ
ควรจะมีครับอาจารย์
ถ้าเรามีเครื่องมือวัด พี เอ็ม สองจุดห้า <laughs> มีเครื่องมือวัดโอโซนมีเครื่องมือวัดอากาศเนี่ยผมว่าที่เซอร์แมทเนี่ย
สุขภาพคนไทยคงดีกว่านี้เยอะนะครับอาจารย์ครับ
โอ้โหมหาศาลเลยนะครับขอบคุณอาจารย์มลบมากเลยนะครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
เย็นยะเยือก เขาบอกว่าการออกกำลังกายนั้นคลายเครียดได้จริงหรือถ้าประเทศเราบ้านเราเป็นแบบนี้สงสัยออกกำลังกายกันสนุกเลยครับ
น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกายผดผื่นคันสิวฝ้ามีจำหน่ายแล้วที่ ซี เจ Supermarket Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย สมาชิกล่องสราญจานสง่าทริปชัยนาทเตรียมตัวพบกับ unseen สุดพิเศษในวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก่อนเดินทางเชิญทุกท่านอิ่มอร่อยกับอาหารเช้าหลากหลายในบรรยากาศสบายๆณโรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่ห้องอาหารเปรมประชากรเวลา หกโมงตรงแล้วพบกันนะครับ
ทีมของเราออกจากเมืองเซอร์แมทแล้วครับคุณผู้ชม มาพักกันที่เมืองแทส เมืองแห่งนี้มีค่าครองชีพถูกกว่าเมืองเซอร์แมท เพราะที่นี่อนุญาตให้รถยนต์เข้ามาได้อีกด้วย แม้จะเป็นเมืองเล็กๆ ที่ได้รับฉายาว่าประตูสู่เซอร์แมทและเมทัลฮอลล์ แต่ในเมืองก็สงบเงียบน่ารัก และก็มีบรรยากาศดี มีโอโซนที่ไม่แพ้เมืองเซอร์แมทเลย เพราะที่นี่ห่างจากเมืองเซอร์แมทเพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้น นั่นจึงกลายเป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะตื่นออกมาออกกำลังกาย และเดินเล่นรอบๆเมืองแห่งนี้เองครับ
Good morning สบายดีนะครับ โอ้โห เย็นยะเยือก เย็นยะเยือก คุณผู้ชมครับนี่คือลำธารที่ภาษาอังกฤษบอก creek มาจากไหน ก็มาจาก glacier ที่อยู่บนยอดเขาสูงสุด ที่เจอแสงแดดแล้วละลายกลายเป็นน้ำแล้วก็ไหลลงมาเป็นน้ำตก มีน้ำตกที่สวยงามอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ที่เกิดจากการละลายของ glacier พอน้ำละลายลงมาแล้วรวมกันหลายๆสายก็จะกลายเป็นลำธารแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำซึ่งไปหล่อเลี้ยงมวลมนุษยชาติให้ทำการเกษตรกรรมให้มนุษย์มีอาหารการกินอยู่ได้ตลอดไปทั้งชีวิตนะครับ คุณผู้ชมครับเช้านี้ผมจ็อกกิ้งสลับกับเดินเร็ว คงได้ประมาณสักสี่กิโลท่ามกลางอุณหภูมิแปดองศา แหม ถ้าประเทศเราบ้านเราเป็นแบบนี้ สงสัยออกกำลังกายกันสนุกเลยครับ การออกกำลังกายนั้นทำให้หัวใจเต้นดี การออกกำลังกายนั้นทำให้ ปอดแข็งแรงทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและทำให้เส้นเลือดสะอาดเพราะออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงภายในร่างกายของเราแล้วก็ไปละลายไขมันมันก็ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงเขาบอกว่าการออกกำลังกายนั้นคลายเครียดได้จริงหรือ มีงานวิจัยหลายชิ้นออกมาบอกชัดเจนว่าการออกกำลังกายนั้น ทำให้ร่างกายของเราหลั่งฮอร์โมนความสุขออกมา ในที่สุดแล้วเราก็ มีความสุขด้วยการออกกำลังกายครับ
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับว่าการออกกำลังกายทำให้เรามีความสุขได้ เพราะว่าการออกกำลังกายนั้นร่างกายจะไปกระตุ้นให้สมองหลั่งฮอร์โมนธรรมชาติที่มีชื่อว่าแอนโดรฟิน ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกับมอร์ฟีนธรรมชาติที่ช่วยให้เรารู้สึกดีผ่อนคลายและมีความสุข นั่นจึงเป็นเหตุผลยืนยันว่าการออกกำลังกายสามารถทำให้เรามีความสุขได้ เพราะนอกจากจะมีผลดีต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบไหลเวียนของเลือด หลอดเลือด หัวใจ ปอด การเผาผลาญพลังงาน การออกกำลังกายยังนำมาซึ่งความสุข สมองปลอดโปร่ง คิดงานได้ดี อีกทั้งยังช่วยให้เราลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี เช่น เบาหวานความดัน หัวใจ หลอดเลือด ไปได้อีกมากทีเดียวเลยครับ คุณผู้ชมครับได้เวลาที่ทีมของเราล่องสราญจานสง่าจะต้องออกจากเมืองแทสเพื่อจะกลับไปซูริกแต่ระหว่างไปถึงซูริกนั้นเราจะแวะระหว่างทางแล้วก็ไปท่องเที่ยวสถานที่อันสวยงามเดี๋ยวเราจะไปเจออะไรบ้าง ตามผมไปเลยครับ แม่น่าเสียดายจริงๆครับคุณผู้ชมวันนี้เวลาในการนำเสนอของเรามันหมดเพียงแค่นี้ ผมเลยต้องขอยกยอดให้คุณผู้ชมไปติดตามผมในสัปดาห์หน้าไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ว่ากันว่าคืออาหารเอกลักษณ์ของชาวสวิตเซอร์แลนด์นั่นก็คือฟองดูหรือหมู่บ้านเทพนิยายอย่างเมืองเลาเทนบรูเนนที่บอกว่าเป็นเมืองเทพนิยายจะสวยงามแค่ไหนสวิตเซอร์แลนด์ยังมีแง่มุมดีๆอีกมากมายที่ผมอยากให้คุณผู้ชมติดตามเราแล้วเจอกันครับสัปดาห์หน้า คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน